สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ปลัดเกษตรจะพาท่านมาดู ต้นอะโวคาโดอะโวคาโดนั้นถือว่าเป็นต้นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อ สุขภาพ นะครับมีประโยชน์ทางโภชนาการมากมาย นะครับแล้วก็เป็นพืชสีเขียวสามารถเป็นปลูกปลูกเป็นป่าทดแทนได้ อะโวคาโดนั้นปลูกมาประมาณ หนึ่งร้อยปีแล้ว เริ่มแรกเดิมทีเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านได้ ส่งเสริมให้ชาวไทยภูเขาได้ ปลูก แล้วก็สามารถนำผลไปขายหารายได้ได้ เนื่องจากว่าแถว ภาคเหนือนะชาวไทยภูเขาก็มีการบุกรุกแผ้วถาง ภูเขาถางป่านะฮะเป็นจำนวนมาก พระองค์พระองค์ท่านก็มีพระราชดำริให้ ปลูกต้นอะโวคาโด นะครับเป็นเป็นป่าทดแทน นะครับแล้วก็ให้ชาวไทยภูเขานั้นได้ได้มีรายได้ นะครับ ซึ่ง แปลงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นแปลง เพาะชำต้นอะโวคาโดของปลัดเกษตรเองนะ อยู่หลังวิทยาลัยเกษตร จังหวัดชัยภูมิ ครับ วิทยาลัยเกษตรนี่ชื่อชื่อเดิมนะวิทยาลัยเกษตรแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าเปลี่ยนไปยัง นะครับ แปลงอะโวคาโดที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ มีน่าน่าจะมีประมาณสักสี่ห้าร้อยต้นนะ ในแปลงนี้นะครับแปลงอื่นก็มีอีกนะ ที่ใส่ตะกร้าเตรียมพร้อมมานี่ก็จะเอาไปปลูกที่โครงการโคกหนองนา โมเดลนะตำบลโคกกุงอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะ เบื้องเบื้องต้นเอาไป ห้าห้าต้นก่อนนะครับ วันนี้ ปลูกไว้นี่ถ้าใครขอก็ให้ใครซื้อก็ขายแต่ซื้อก็ขาย ก็ราคาต้นทุนนะฮะก็อยากจะส่งเสริม แล้วก็สนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริปลูกเป็นป่าทดแทนให้ชาวไทยภูเขา อะ โวคาโดนั้นปลูกได้ ทุกพื้นที่ นะครับ ซึ่งยึดเอาจากระดับน้ำทะเล เป็นหลัก ถ้าสูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆเนี่ยหกเจ็ดร้อยเก้าร้อยพันกว่าเนี่ย ก็บางพันก็ให้ผลผลิตดี นะครับ ความจริงแล้วก็ปลูกได้ ทุกระดับน้ำ ทะเลนะในความสูงทุกระดับนั่นแหละยกเว้นบางพันธุ์นะพันธุ์แฮทเนี่ย อาจจะ ปลูกประมาณสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยขึ้นไปนี่ก็จะได้ผลผลิต ได้ได้ได้สูงนะ ถ้าต่ำกว่านั้นก็อาจจะ ให้ผลผลิตเหมือนกันนะแต่ผลผลิตน้อย นะครับน้อยลงนะครับ นี่ก็พาท่านมาดู ปลาก็ ปลัดเกษตรก็ปลูกทุกทุกอย่าง นะครับอันนี้ฟ้าฟ้านี่น่าจะเป็นตาลฟ้า เม็ดมันร่วงผมก็เก็บเอามาเพาะ นะครับ ที่ปั๊มน้ำมันบ้างอะไรบ้างที่เขาชอบเอามาปลูกถ้าเม็ดมันร่วง ผมก็ไปขอเจ้าของปั๊มเข้ามาเอามาเพาะอันนี้ก็เป็นตาลฟ้า นะครับนี่ ตรงตรงนั้นก็เป็นต้นอะโวคาโด นะครับอันนี้ใบ ก้านก้านใบมันยาว ที่ออกจากต้นมาเป็นก้านนี่นะครับ แล้วก็ใบมันเป็นหยักๆเป็นคลื่นข้างๆนี่ นะครับแหลมเรียวยาวเนี่ยใบ สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นพันธุ์ พิงเกอร์ตันนะ พันธุ์พิงเกอร์ตันพันธุ์แฮทก็คล้ายๆกันพันธุ์แฮทอาจจะเรียบกว่านี้ นะครับ ต้นที่ท่านเห็นตรงนี้ก็เป็นต้นที่ผมเพาะ ปลูกนะอันนี้ปลูกจากจากเม็ดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนยอดทีหลังสั่งยอดแก่มาจาก ภาคเหนือนะแล้วก็จะมาเปลี่ยน นะครับ ที่อยู่ด้านนอกโน้นนะครับไกลๆโน้นไม่ทราบว่ามองเห็นปะ ก็เป็นต้นอะโวคาโดคล้ายๆต้นเมื่อกี้นี่นะ นะครับผมตัดยอดมันออก เพื่อให้มัน แตกออกเป็นสองยอดสามยอดนะแล้วผมก็จะเปลี่ยน นะครับสาเหตุที่ต้องให้มัน เป็น ยอดแขนงออกไปเพราะว่า เราจะได้โตขึ้นมาเราก็จะคุมง่ายนะครับ มันจะแผ่ออกไปข้างๆนะนะครับบานออกไปข้างๆนะเราก็จะ ดัดมันแต่น้อยลงมานะครับไม่ให้มันสูงชะลูดขึ้นไป การบริหารจัดการต่างๆไม่ว่า จะเป็นการ ให้ปุ๋ยทางใบ อาจจะมียาป้องกันแมลงบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะ ทำทำยากหน่อยหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ เป็นแปลงอะโวคาโดมีหลายๆพันธุ์ชุดนี้นี่จะเป็นพันธุ์ดีนะฮะเพราะจากเม็ดอยู่นะครับน่าจะเป็นไม่แฮทก็ พิงเกอร์ตันทั้งทั้งหมดเลย นะครับตรงแถวใกล้ๆ กล้องนี้ ไป ตรง ด้านโน้นนี่ก็จะเป็นพันธุ์อื่นนะครับน่าจะเป็น พันธุ์ออกไปทาง บูธเจ็ดบูธแปดปากช่อง สองแปดนะครับ หรือว่าพันธุ์ฮอพันธุ์ เอ่อบิ๊กมอลูเฮิลอะไรไปนี่แหละครับเนี่ย นะครับมันผสมผสานกันไปนะครับเพราะว่าผมซื้อเม็ด เขามาเพาะผม ชอบนะครับไปศึกษาแล้วเรื่องอะโวคาโดนี่มีประโยชน์มากผมก็เลย ชอบนะครับตอนนี้ เสียบยอดได้ได้หลายต้นแล้วนะครับอีกแปลงหนึ่ง นะครับ การเสียบยอดนี่ก็ดีตรงที่ว่ามันอาจจะ ให้ ผลผลิตได้ได้ได้เร็วขึ้น ปกติก็ประมาณสักหกถึงแปดปีนะจะให้ผลผลิตถ้าเพาะจากเม็ดแต่เราเปลี่ยนยอดเป็นยอดแก่นี่ มันก็จะประมาณไม่เกินสามปีก็ให้ให้ผลผลิตแล้ว สำหรับผู้ที่ท่านผู้ที่จะทำการค้า นะครับมันก็ต้องใช้วิธีการเปลี่ยนยอดเอา นะครับแปลงที่ผมมาเพาะตรงนี้นะผม ปลัดเกษตรนี่เพาะ ปลูกต้นไม้ยืนต้นด้วยนะครับที่เห็นนี่ ก็มีต้นอะไรบ้างมีมะฮอกกานีมี เอ่อประดู่ แดง นะครับ มี ไม้มะค่ามีไม้ สักเป็นมะค่าโมงนะครับแล้วก็ มีต้นมะพร้าวนะมีกล้วยสีแดงๆด้วยแต่มันคงไม่ใช่แดงอินโดนะเมื่อกี้ที่ผ่านมานะ มันเป็นกล้วยอ่องกล้วยอะไรเนี่ยมะพร้าวต้นใหญ่นี่ก็มี นะครับ ไม้นานาพันธุ์มีมีมี มีไม้ไผ่ด้วยนะครับมีต้นไผ่ก็มีต้นลำไยก็มีนะครับนี่ ต้นไผ่ก็มีประโยชน์นะแต่ว่า ก็มีโทษเหมือนกันนะถ้าปลูกใกล้ต้นไม้อื่นๆเนี่ยรากมันไปถึงมันก็ทำให้ ต้นไม้อื่นไม่งามเพราะว่ารากมันไปไกลเนี่ย ครับดูดอาหารกินหมดเลย นะครับอันนี้ไว้ใช้ประโยชน์นะ แต่ถ้าจำเป็นจริงเราก็ปลูก ไกลๆต้นไม้อื่นนะ นะครับเพราะว่ารากมันไปตรงที่ว่า เทียบกับต้นมันเลยต้นมันเนี่ยถ้ามัน เอาจากกกไปปลายเนี่ยถึงตรงไหนรากมันก็จะไปถึงตรงนั้นก็โบราณเขาว่าอย่างนั้น ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมานำเสนอ อวิธีการเสียบยอดนะครับวิธีการปลูก วิธีการใส่ปุ๋ยต้นอะโวคาโด นะครับให้ให้ผู้ชม ได้รับ รู้อีก ทีหนึ่ง ขอบคุณครับ